พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมดตรง
ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงเขตพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 25 และ ผู้ร่วมพิธีที่เคารพทุกท่าน ตามที่เจ้าหน้าที่ชุดประสานงานศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงเขตพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 25 และเจ้าหน้าที่ชุดประสานงานศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์สมาชิกส่งผลิตภัณฑ์จำหน่ายจำนวน 126 คน ผ้าไหมจำนวน 401 ชิ้น 5 และบัญชี 9 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,474,840 บาท ณ ห้องรับรองกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ของคุ้ง นางจันยา สมในใจ นางคำพวง ออกแดง นางสมุมูดี นางเรียบ รุ่งเรือง นางเพียร ผิวทอง และนางสาวหัสลักษณ์ นุกนาจารย์
ถวายความเคารพ ทั้งหมดตรง พัก